นี่พรุ่งนี้เดี๋ยวหนูไปออดิชั่นก่อนแต่ว่าถ้าพร้อมพงษ์เดี๋ยวหนูต้องดูอีกทีว่าหนูไปได้ไหมอ่ะ อยู่บ้านพี่นิกกี้ค่ะวันนี้มาถ่ายงาน ใช่ค่ะ ปั่นกันเยอะๆนะคะทุกคนให้ยอดมันกระเตื้องกระเตื้อง ปากไม่มีแรงไม่มี ปากใช่ค่ะปากไม่แรงไม่มีแรง เดี๋ยววันนี้พี่ๆในบริษัทก็จะไปเที่ยวด้วยนะคะ คลิปสนุกดีขอบคุณครับ วันนี้ไม่เข้าร้านแล้วถามทำไม ได้ค่ะพี่ ฮันนี่เดี๋ยวรันเข้าไปดูพรุ่งนี้รันมีแคสงานไงเลยไม่รู้ว่าเสร็จกี่โมงแล้วจะไปทันไหม ไปมิลลี่ทีวันไหน ไปวันนี้นั่นแหละค่ะ ดูหลายๆรอบเลยค่ะปั่นเต็มที่เอาให้ถึงแสนเกินแสนได้ยิ่งดีนะคะ ดูหมาล่าไป กินหมาล่าไปดูคลิปไปดีมากค่ะ เสื้อสวยใช่ค่ะพี่นิกกี้แกงรันค่ะเพราะว่าอ้าวพี่นิกกี้ก็เลยจะนินทาเลย อ้าว
คนดูน้อยมากต้องให้พี่ช่วยไหม
มาไหน
ฮะ คนดูน้อยมากต้องให้พี่ช่วยไหมลัน
ช่วยหน่อยก็ดีค่ะตอนนี้คนดูน้อยมาก
โหเมื่อก่อนพันกว่าเดี๋ยวนี้เหลือแค่เท่าไหร่เหมือนจอไอ้นี่ป่ะ
400
จอมันไม่ชัดป่ะจอมัน ไอ้นี่ป่ะแห้งป่ะ
อ่ะนี่แล้วชัดแล้ว
เปิดแอร์ตรงไหนอ่ะ เปิดแอร์ตรงไหนอ่ะ
อ้าวรีโมทล่ะ
เออรีโมทแอร์ที่ไหน
นั่นไงรีโมทจะทิ่มตาแล้ว
ไหนอ่ะ
รีโมทจะทิ่มตาแล้ว
ไหน
สีขาวต้องถุงเหลือง
อ๋อโอเค
ยังไม่กลับหรอเนี่ยค่ะเดี๋ยวก็จะไปเที่ยวพี่นิกกี้ค่ะ
รันติดรถไปลงอ่ะ ไปลงน้องรันไปลงที่ไหนอะทองหล่อ
ก็ไปกับพี่นิกกี้ด้วยไง
แล้วไปลงที่ไหน
ฮะ
ไปลงที่ไหน
ไปขึ้นไปด้วย
โอ้โหไปเที่ยวด้วย
ไปด้วย
เฮ้ยเอาดี
เอาดี
เฮ้ยอะไรวะ
ไปด้วย
อะไรวะ
คนดูขึ้นแล้วพี่นิกกี้เข้ากล้องเลยเดี๋ยวนี้ คนดูขึ้นแล้ว
ถ้าพี่แชร์ก็เป็นหมื่น พี่ไลฟ์ TikTok ล่าสุดคนดูพี่300พี่เลิกเลยเอ้ยแล้ว ไอ้ล่ะ
อยู่ห้องไง
เอาเหรอ
ไม่วันนี้พี่นิกกี้เขาไปเที่ยวแล้วรันเอามาถ่ายงานรันก็เลย
เอามาถ่ายงาน
ขอเขาไปด้วยวันนี้
โหน้องรากี้
ไหน
ขี้เหรอ
นิดเดียว
เท่าไหร่แล้วคอนโด
400จะ500แล้วเร็วๆพี่นิกกี้มาเร็วๆ
บอกว่าต้อง1,000เดี๋ยวเราถ่ายรูปแล้วเล่น TikTok
ได้เนี่ยเดี๋ยวจะเต้นติ๊กหนูจะเต้น
โอเค
TikTok คู่พี่นิกกี้แล้วนะคะทุกคนคนอื่นถามทำไมหนูไม่เต้นคู่กับพี่นิกกี้สักที
กลัวคนดูเป็นล้านเลย ใช่ป่ะ
<laughs> รังสิตมันร้าย
เออเต้นกับพี่
เต้นเพลงนี้เต้นเพลงนี้โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวขอไปถ่ายงาน
มาเดี๋ยว เฮ้ยไลฟ์ก่อนดิ
เอาไลฟ์ก่อนเนาะ
5 นาที
โอเคโอเค
สบาย เดี๋ยวพี่เติมน้ำก่อน
เดี๋ยวหนูจะเต้นเพลงนี้รังสิตมันร้ายขอเบอร์ไว้ก่อนได้ไหม พี่บ่าวไปจองโต๊ะแล้วค่ะหลังจากที่วันนี้ทุกคนกินข้าวเสร็จใช่ไหมคะก็ไปแล้ว517แล้ว
So lucky cry ตอนแรกเท่าไหร่
400 300กว่า สรุปใครล้างจาน รันล้างนิดหน่อยแล้วก็วันนี้พี่ไมเคิลค่ะเพราะว่าเขาเล่นเกมกันเพราะวันนี้รันทำอาหารไป2
โอ้ย
ชั่วโมงไม่ไหวแล้วเหนื่อย ใช่ค่ะเสื้อรวมนิกกี้ค่ะ มิลลี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วน้องรันมีเพื่อนอยู่นู่นปะ
วันนี้น่าจะไปกันนะ
เพื่อนใครเพื่อนน้องใคร
ไม่รู้อะแต่ว่าน่าจะมีไปกัน ด้วย
ถ้าพี่กดแชร์แป๊บเดียวก็ 4,000
โอ้ยเอาเลยเอาเลย
ล่าสุดพี่ลง TikTok คนน้อยมากเลยพี่ก็นอยเลย พี่เลิกเลยตอนแรกพี่คิดว่าคน
เอา
พี่เยอะ
มันก็
พี่มาพับผ้า
น้อยบ้างน้อย
คนดูพี่300พี่พับไปพี่ก็เฮ้ยเอ้ย
เข้าไปดูเขาเยอะๆนะคะ เสื้อทำขายไหม
ไม่อันนี้ผมทำใส่เล่นเนี่ยนั่นงานเลี้ยง GMMTV
อ๋อเหรอ
ใช่ตั้งมาแล้วงานเลี้ยง GMMTV อันเนี้ย 3-4 ปีแล้ว
อ๋อ
ตั้งแต่ก่อนโควิดอ่ะมันตอนนั้นมันธีม
ตีมอะไร
ตัว N หรือนอนหนูอะไรเงี้ย
อ๋อ
พี่ก็ทำแบบธีมนิกกี้เลย
อ๋อ
<laughs> คนไลค์เท่าไหร่ละคนดูเท่าไหร่
จะ600แล้ว
แล้ว TikTok คนดู เยอะกว่าเปล่าหรือว่า IG
หนูว่ามันพอๆกัน
แต่ถ้าพี่กดอะ 3,000
<laughs> เอาสิ
แต่ไม่ค่อยกดไม่ค่อยไลค์
พี่นิกกี้บอกว่าคนฟอหนูต้องแสนเขาอะวันนี้มีขึ้นมา
แม่ว่าไง
แล้วไอ้ตัวเล็กอ่ะ
ไลล่าอยู่ข้างบน
นอนแล้วใช่ไหม
ใกล้แล้วมั้ง
เปิดแอร์ให้เขาแล้วปิดประตูแล้ว
ไม่ได้แม่ถ่ายรูปให้นิกกี้กับน้องรันต่อดิ
อ่ะมา
เดี๋ยวรอคุณน้องรันเขาไลฟ์อยู่ติดไลฟ์ รายได้แม่เข้ามาดิ
ได้ค่ะ
ไม่แล้วเขานอนแล้วเหรอปิดห้องให้เขาหรือยัง
อะ
ปิดห้องให้เขาหรือยัง
ปิดแล้วมั้งไม่เดี๋ยวค่อยขึ้นไปดู
เออไปเปิดแอร์อะไรเปิดแอร์เขาหรือยัง
พี่นิกกี้เปิดแอร์ให้ไนล่าหรือยัง
โอ้โหเปิดตลอดไม่เคยปิดเลยพี่เปิดได้ให้หน้าตลอด
เออ เออ
24 ชั่วโมง
แล้วก็เนี่ยไปเที่ยวเอาบิลมาดิเป็นหมื่นเป็นอะไรขอบิลได้นะ
รอได้เหรอ
โอ้ทำไมจะไม่ได้ล่ะแล้วซื้อเบียร์ซื้ออะไรอะก็บิลหักภาษีได้ทั้งนั้นนะ
ใช่เหรอ จริงเหรอ
ใช่
เขียนว่าบริษัทเอ้า
เลี้ยงบริษัทไง
ไป
ซื้ออะไรได้บริษัทเลี้ยง
อ๋อเออ
เหมือนเวลาไปกินคงกินข้าว
ดู
ได้เดี๋ยวให้
ก็เบิกได้หมด
ได้
เดี๋ยวให้น้องบ่าวขอน้องบ่าวเป็นคนจ่ายไป
เลย
เออ ขอให้หมดเลยที่ผ่านมาไปขอย้อนหลังได้ไหมอ่ะที่ซื้อบิลอะไรนะ
หนูว่าขอย้อนหลังไม่น่าได้ใช่
ขอให้หมด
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 เบิกบินไปเลยใช่
ภาษีกันอ่าน ขอให้หมด
เบิกบินไปเลยใช่
ภาษีกันอ่าน ขอให้หมด
เบิกบินไปเลยใช่
ภาษีกันอ่าน ขอให้หมด
เบิกบินไปเลยใช่
ภาษีกันอ่าน